เคยเบิ่ง คลิปครับว่าน่าสน ได้มาเล่นอยู่ทุ่งนาก็สิมันผมว่าตัวนี้มันกระทัดรัดครับ มันมีตัวนี้ที่ได้เปรียบแต่ก่อนเฮาจับหางมาครับต้องเดินตาม แต่ตอนนี้คือนั่งสบาย
สวัสดีค่ะพบกับรายการสารคามตามรีวิวกับเกเก้เช่นเคยนะคะมื้อนี้ค่ะกีเดินทางออกมานะคะเจอนะคะลูกค้านะคะเนาะที่ซื้อรถไถโรตารี่นั่งขับ PEM1408plus เนาะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้นะคะเดินทางมาหอดหน้าลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยและสอบถามกันนะคะว่าเป็นหยังลูกค้าคือเลือกใส่เนาะค่ะเนาะและเป็นหยังคือได้เขาไปใช้บริการคูโบต้ามหาสารคามพร้อมไปค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนำกันเลยปะ
สวัสดีครับผมชื่อบุญธรรมครับ เคยเบิ่ง คลิปครับว่าน่าสนได้มาเล่นอยู่ทุ่งนาก็สิมันผมว่าเลขพาแฟนเขาไปเบิ่ง ก็บ่โดนครับพอผมหน้านั้นมันสิหน้าทำไรผมพอดีก็เลยไหนๆกันไหนกันแล้วจัดการเลยครับพาแฟนเขาไป ได้ตั้งใจ เบิ่งแล้วตัวนี้มันกระทัดรัดครับ ผมเบิ่งผมย่างไปเร่งแล้วว่ามันสะดวกสบายนึงว่าอะไรเฮาบ่สลับซับซ้อน เพราะมีการซ่อมบำรุงอีหยังที่มากมาย มันก็คือรถไถเดินตามเฮาปกติธรรมดาแต่ให้ละเด็ดสุดคือมันได้นั่งครับ แม่นครับมันมีตัวนี้ที่ได้เปรียบก่อนเฮาจับหางมาครับต้องเดินตาม แต่ตอนนี้คือนั่งสบายเลี้ยงน้ำมันดีครับ ประหยัดครับ หน้าผม8 ไร่วังผมเห็นหน้าปังหัน ผมเคยได้จดไว้หมดแค่600เองครับระบบการทำงานก็มีฐานปั้น จุดโรตารี่ปั้นครับเสียวละเอียดไปได้ก็ได้ครับ ถ้ามีเวลา นี่แหละครับคือจุดเด่นผมบอกเลยครับบ่ผิดหวังแต่มีคน สนใจหลายเจ้าเพื่อนครับ ว่ามันเข้าท่าดี เห็นผม ไถเฮ็ดหน้าแล้วได้เทิงไถได้เทิงปั้น คือตัวเดียวเบ็ดเสร็จ เขาบอกว่าถ้าสนใจก็บ่ยากครับคูโบต้าสารคามมีเต็มเขาก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยคิดมาก่อน มีหลายเจ้าอยู่ครับ ที่มาเห็นผมใส่งาน ว่ามันโอเค นี่แหละครับ นี่นะครับคูโบต้ามหาสารคามเราคือครอบครัวเดียวกันครับเยี่ยมจริงๆ